เจริญพรบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่านตอนนี้ท่านประธานจ๋อของเรานอนสบายสบายเต้าอ้วนเต้าอ้วนไม่ยอมกินคุณโยมนะมาถึงมันนอนให้เลยนะเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาจะไม่สนใจเราคุณโยมเพราะเขารู้ว่าเราเกาให้เขาไม่ได้ จนกว่าเราจะเข้ามาข้างในได้คุณโยมนี่คือเขารู้นะโยมมาอยู่ข้างนอกเรียกไปเถอะบางทีเรียกไปจะไปนั่งพิงนิดๆหน่อยๆแค่นั้นแหละนะเพื่อให้เกาได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ข้างในแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ต้องเลยโยมให้แต่รู้มีคนเข้ามาก็จะเดินมานอนให้เกา นะสบายสบายเต้าอ้วนของเรา เอ้ยอ้วนเอ้ย
จับแขนมันขึ้นได้ไหม
นะ ไม่ควรจับหรอกนะ ก็เกาถ้าจะเกาได้ตรงไหนที่มีเกา นะ
หางอย่าเกานะหาง
อย่างก็ได้อ่ะ อ้วนอ้วนอ้วน
มันบอกให้เกาตรงนี้
<laughs> เจริญพรนะโยมนะเอ้ยนอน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 เว้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนอ้วน นะนอนสบายสบายคุณโยมนะ
กินมะเขือเทศลูกเดียวพอเลย
กินมะเขือเทศเล่นสปากล้วยไม้พังหมดเลยโยมโหโหนหักเล่นหมดเลย ดอกสวยๆหักหมดคุณโยมเนี่ยดึงลงมาหมดเลยเนี่ยโอ้โห ดูความมึนของท่านอาจารย์จ๋อ <laughs> นะวันนี้แม่ชีนได้มาเกาให้จ๋อคุณโยม แม่ชีนก็จะลาสิกขาพรุ่งนี้แล้ว นะ แล้วอยู่จะเปิดเทอมดีกว่ามั้ง <laughs> ติดปาก เจริญพรบรรดาญาติโยมที่ได้ทำทุกคนทุกท่าน โอ้โหก็แน่นอนอ่ะ นอนกินสบายๆเลยอ่ะโอ้โห มาถึงก็ยื่นมือกินแล้วก็นอนสบาย ดูความสบายใจของเขา <laughs> เอาอ้วนเอ้ยเอาอ้วนนอนกินอย่างนี้เลยเหรอลูก โอ้โหนอนเคี้ยวงับงับงับเลยโยม ดูดินี่เอาอีกแล้ว อ้ำอ้ำดูดิโอ้โหอะไรจะมาสบายขนาดนี้ไม่มีแล้วโยมไม่มีแล้วโอ้โห นอนชิมกินอร่อยอร่อยตัวเดียวเลย
เกิดเป็นลิงดีเลย
นะออกมาจากตู้เย็นโยมมันเย็นเย็นหวานสบายสบายแซ่บแซ่บ
เกิดเป็นลิงดีเลย
โอ้โห ไอ้จ๋อไอ้จ๋ออร่อยไหมจ๋อจ๋ออร่อยไหมลูก จ๋ออร่อยเว้
นอนกิน
ยมาเกาให้จ๋อนะโยมนะ มาเกาให้จ๋อ เฮ้ยมือนี้ไม่ว่างเอามือนั้นหยิบนะหยิบแบบจีบอ่ะ
โอ้โห
<laughs> จริตจะก้านคุณโยมดูที่จริตจะก้านนะโอ้ เองนี่มันเหลือเกินจริงๆเลยมันไร้กาจจริงๆโอ้โห นี่ อ้ำแซ่บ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 โอ้โห เอามีการเอาออกมาอีก เอาใส่กันไปใหม่ <laughs> เอาออกมาอีกละเอาออกมาอีกละเอาใส่ไปใหม่ เอาเทียบเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเอา
เป็นละ
โอ้ยอ้วนกูเอ้ย อ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยดูมันดู ความมึนกันโยมดูความมึนก็เจาะ <laughs> ดูความมึนนะ เนี่ย รูดยาวๆเนี่ย
ฝั่งนี้ได้ไหม
ไม่ได้มันหนัก อันนี้ก็นอนสบายสบาย เณรน้อยร้องเพลงให้จ๋อฟังคุณโยม กินมันแก้วกินมันแก้ว
มันแก้วกินแล้ว
กินแล้วตดใส่แมว
แมวเป็นลมแมวเป็นลมเอายาดมยัด
แมวเป็นลม แมวเป็นลม แล้วเอายาดมยัดตูดแมวว้าย แล้วมันจะหายไหมนี่
ถ้าเพลงนี้เพลงนานมากนะฮะ
มันแก้วกินมันแก้วกินแล้วตดใส่ลิง
อนุโมทนาญาติโยมเด้อ กองบุญละ100 บาทคุณโยมนะร่วมบุญกันตามกำลังนะจะได้ ครบก็จะได้ไปซื้อคุณโยมนะ ไปก่อน ยัง เก็บตังค์ไม่ครบสักทีโยมนะ เณร น้องเณรคนเล็กชื่ออะไรคะแมชชีนแมชชีนชื่ออะไรครับ
ชื่อแมททีน
อ๋อชื่อแมชชีนอ๋อคนนี้ชื่อแมชชีน อ๋อชื่อสามเณรแมชชีนคุณโยม แมชชีน นับถือคริสเตียนนะคุณโยมนะ แมชชีนนับถือคริสเตียนแต่ก็ได้มาบวชคุณโยมนะได้มาบวชใช่ไหมแมชชีน
ครับ
ครับนะ
ว่าแต่คริสเตียนนี่คืออะไรครับ
คือศาสนาคริสต์ไง
อ๋อ
แมชชีนเรียนโรงเรียน ของคริสต์คุณโยมนะของคริสต์ ค่าเทอมเดือนละ 80,000 คุณโยม นะค่าเทอมเดือนละ 80,000 นะสามเณรแมชชีน แล้วก็ปิดเทอมนี้ก็ได้มีโอกาสมาบวช ในพระพุทธศาสนาคุณโยม นะก็ถือว่าเป็นบุญเนาะนะที่ แต่ว่าศาสนาไหนก็สอนทุกคนเป็นคนดีแต่ว่ามีโอกาสได้มาบวชอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆคุณโยมนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย โมทนาคุณโยมพี่ ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่เข้ามา ร่วมบุญ ในวันนี้ในการซื้อซิมให้สามเณรเฟิร์ส Machine ย้อนเวลามาหาจ๋อ <laughs> Time Machine และอันนั้นก็นะอัน Time Machine นะก็ ลูกของเบจิต้านะเจ้าทรังก็ย้อนเวลาใน Time Machine มาแล้วก็มาเพื่อมาช่วยโลกกอบกู้โลกนะเรียกว่าเจ้าทรังนะซึ่งย้อนเวลามาจากอนาคตนั่นเองว้า <laughs> บาดากันบอลคุณโยมนะยุค 90 ของแท้ นะ เจริญพรนะโยมนะ ทำไมเป็น คริสต์ถึงบวชได้คะได้คุณโยม นะเพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ด้วยความที่ว่าแม่ก็อยากให้เรียนโรงเรียนดีๆคุณโยม อยากให้โอกาสดีๆเขาจะมีความคิดที่แตกต่างจากเด็ก ที่เรียนโรงเรียนของเรานะโยมนะเป็นแบบเหมือนเด็กฝรั่งนะเขาคิดนะ เขาจะไม่เหมือน เด็กของเราคิดต่างๆร่วมบุญให้น้องเนนเฟิร์ส500ค่ะให้เนนแมชชีนร้องเพลงเพราะ100แมชชีนขอบคุณครับหน่อยขอบคุณครับนี่แมชชีนได้100ค่าร้องเพลง เอ็มพี่หญิงเป็นยังไงบ้างสบายดีมาสู้กับซุนหงอคง โงกุลอ้วน <laughs> ถ้าว่าดราก้อนบอลพี่เอกผมคงจะเป็นเบจิต้าแหละ <laughs> ดูจากหน้าผากนะ <laughs> น่าจะเป็นเบจิต้า ทำไมค่าเรียน1 เดือน 80,000 คะ ก็ค่าเรียน ค่าเทอมมาโยมนะค่าเทอมปีละ 80,000 หรือว่าเทอมละ 80,000 ไม่แน่ใจเห็นแม่เขาบอกนะคุณโยม เทอมละ 80,000 เหรอเทอมละ 80,000 โยม
ท้องฟ้ามืดครึ้มไหมเนี่ย
นะ เป็นโรงเรียน ในกรุงเทพคุณโยมนะโรงเรียนในกรุงเทพนะ อ้วนนอนจะบายเลยอ้วนกู นิ่งเลย แล้วคันละคันเกาๆแดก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 แล้ว ไปแล้วโยมเดินแบบผ่านเหมือนไม่มีเราอะเนี่ยพอหยุดเกานิดเดียวน่ะไปขี้ต่ออีกแล้วอ้วนไปขี้เหรอ ไปก่อน ยัง เก็บตังค์ไม่ครบสักทีโยมนะ เนนน้องเนนคนเล็กชื่ออะไรคะแมชชีนแมชชีนชื่ออะไรครับ
ชื่อแมททีน
อ๋อชื่อแมชชีนอ๋อคนนี้ชื่อแมชชีน <laughs> อ๋อชื่อสามเณรแมชชีนคนโยม แมชชีน นับถือคริสเตียนนะคุณโยมนะ แมชชีนนับถือคริสเตียนแต่ก็ได้มาบวชคุณโยมนะได้มาบวชใช่ไหมแมชชีน
ครับ
ครับ
ว่าแต่คริสเตียนนี่คืออะไรครับ
คือศาสนาคริสต์ไง
อ๋อ
แมชชีนเรียนโรงเรียน ของคริสต์คุณโยมนะของคริสต์ ค่าเทอมเดือนละ 80,000 คุณโยม นะค่าเทอมเดือนละ 80,000 นะสามเณรแมชชีน แล้วก็ปิดเทอมนี้ก็ได้มีโอกาสมาบวช ในพระพุทธศาสนาคุณโยม นะก็ถือว่าเป็นบุญเนาะนะที่ แต่ว่าศาสนาไหนก็สอนทุกคนเป็นคนดีแต่ว่ามีโอกาสได้มาบวชอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆคุณโยมนะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย โมทนาคุณโยมพี่ ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะที่เข้ามา ร่วมบุญ ในวันนี้ในการซื้อซิมให้สามเณรเฟิร์ส Machine ย้อนเวลามาหาจ๋อ <laughs> Time Machine และอันนั้นก็นะนั้น Time Machine นะก็ ลูกของเบจิต้านะเจ้าทรังก็ย้อนเวลาใน Time Machine มาแล้วก็มาเพื่อมาช่วยโลกกอบกู้โลกเรียกว่าเจ้าทรังนะซึ่งย้อนเวลามาจากอนาคตนั่นเองว้า บาดากันบอลคุณโยมนะยุค90ของแท้ นะ เจริญพรนะโยมนะ ทำไมเป็น คิดถึงบวชได้คะได้คุณโยม นะเพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ด้วยความที่ว่าแม่ก็อยากให้เรียนโรงเรียนดีๆคุณโยม อยากให้โอกาสดีๆเขาจะมีความคิดที่แตกต่างจากเด็ก ที่เรียนโรงเรียนของเรานะโยมนะเป็นแบบเหมือนเด็กฝรั่งนะเขาคิดนะ เขาจะไม่เหมือนเด็กของเราคิดต่างๆร่วมบุญให้น้องเนนเฟิร์ส500ค่ะให้เนนแมชชีนร้องเพลงเพราะ100แมชชีนขอบคุณครับหน่อยขอบคุณครับนี่แมชชีนได้100ค่าร้องเพลง <laughs> เอ็มพี่หญิงเป็นยังไงบ้างสบายดีมาสู้กับซุนหงอคง โงกุลอ้วน <laughs> ถ้าว่าดราก้อนบอลพี่เอกผมคงจะเป็นเบจิต้าแหละ <laughs> ดูจากหน้าผากนะ <laughs> น่าจะเป็นเบจิต้า ทำไมค่าเรียน1 เดือน 80,000 คะ ก็ค่าเรียน ค่าเทอมมาโยมนะค่าเทอมปีละ 80,000 หรือว่าเทอมละ 80,000 ไม่แน่ใจเห็นแม่เขาบอกนะคุณโยม เทอมละ 80,000 เหรอเทอมละ 80,000 โยม
ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยเนี่ย
นะ เป็นโรงเรียน ในกรุงเทพคุณโยมนะโรงเรียนในกรุงเทพนะ อ้วนนอนจะบายเลยอ้วนกู นิ่งเลย